สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ ก็ ต่อกันนะครับกับผมกับอาจารย์เอกนะครับเพจมงคงชีวิตนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมได้ไปทำบุญ ปล่อยปลาหมอแล้ว นะครับ ปลาหมอเมื่อกี้ปล่อยไป15กิโลแล้วก็เป็นปลาไหลที่ท้องนะครับปลาไหลที่ท้องอีก9ตัว ก็ จริงๆวันนี้ ก็มีคนถามว่าเอ๊ะทำไมวันนี้เป็นการมาทำบุญทำอะไรนะครับจริงๆวันนี้เป็นวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของผมเองนะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับ มาทำบุญนะครับแล้วก็ อนุโมทนาบุญแก่เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนด้วยนะครับซึ่ง ตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัท บางกอกฟาร์มจำกัดนะครับที่ปทุมธานีนี่เองจริงๆตรงนี้ ด้านหลังผมที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นวัวแม่พันธุ์นะครับแล้วก็เป็นควายนะฮะที่ใช้ไถนาที่มีกันอยู่แต่ว่า น้องวัวข้างหลังเหล่านี้กำลังจะถูก ฆ่านะครับกำลังจะถูกทำเป็นเนื้อกำลังจะถูกส่งกำลังจะส่งเข้าโรงฆ่าคือติดกันตรงนี้ก็จะเป็นโรงฆ่าตรงนี้ก็จะเป็นที่เขานำวัวมานะครับก็แล้วแต่ว่าจะมีคนปล่อยหรือไม่ปล่อยถ้าไม่มีคนปล่อยเขาก็จะส่งโรงฆ่าต่อไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวคุยกันสักครู่หนึ่งนะฮะ ก็ อยากอนุโมทนาบุญให้ทุกท่านด้วยนะครับก็ร่วมบุญด้วยกันนะครับ อากาศจริงๆวันนี้ค่อนข้างร้อนนะครับแล้วก็วันนี้โชคดีที่ผมมาที่นี่แล้วก็คนมาปล่อยที่นี่ยังไม่ค่อยเยอะนะครับ เนี่ยนะก็จะมีพระมีหลวงพ่อมาทำพิธีนะซึ่ง เนี่ยนะก็สามารถ บริจาคปล่อยวัวได้นะครับซึ่งผมก็จะมาปล่อย ตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะมาปล่อยทุกเดือนเดือนละ1ตัว1ตัวเนี่ยนะครับ ครับ ตัวหนึ่งก็มาที่นี่มาติดต่อได้เองฮะตกตัวละ20,000 27,000ครับถ้าเป็นควายก็ตัวละ29,000ก็มาติดต่อที่นี่ได้เองเลยครับ สวัสดีเพื่อนเม้งนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของผมด้วยก็เลยถือโอกาสนะครับมาที่จะ บอกบุญด้วย แล้วก็แบ่งบุญด้วยร่วมด้วยกันอยู่ด้วยกันนะครับก็ขอให้ผลบุญส่งถึงทุกท่านเหมือนกัน นะครับผม ทำบุญปล่อยชีวิตโคครับ ก็มีคนถามมาเยอะนะฮะว่าทำไมวันนี้ทำบุญ ทำไมวันนี้ถึงไปปล่อยปลา วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดผมนะแล้วก็ปล่อยเต่า นะครับปล่อยเต่าด้วยนะครับ ปล่อยเต่าปล่อยปลาปล่อยอะไรก็แล้วแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นบุญนะฮะแต่ว่าการปล่อยชีวิตการไถ่ชีวิตโคกระบือ วัวควายนี้เป็นสัตว์ที่ ไถนาทำข้าวให้เรากินมีพระคุณกับเรามีพระคุณกับแผ่นดินไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้ทำนะครับ นี่นะฮะก็เนี่ยฮะ ก็จะมีตัวข้างหลังมีไซส์ประมาณขนาดนี้แหละครับ 27,000 28,000 ก็จะมีคนเดินทางที่นี่เดินทางมาเรื่อยนะครับ เดินทางมา ทำบุญเดินทางมาปล่อยโคปล่อยกระบือนะครับ คู่หนึ่งนะฮะร้อนมากเลย อนุโมทนาบุญนะครับ ให้ กัลยาณมิตรทุกคนเพื่อนฝูงญาติพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนเม้งด้วยนะเพื่อนเม้งเข้ามาดูอยู่ นะครับ พยายามจะทำให้มากที่สุดนะครับจริงๆตั้งเป้ากับตัวเองไว้เคยตั้งเป้ากับตัวเองไว้ว่าอยากจะไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับให้ได้เดือนละ1ตัว ก็ มันเป็นการให้ชีวิตสัตว์ใหญ่แล้วก็ วัวหรือควายเนี่ยมีอายุยืนแล้วก็ มีคุณกับเราทำข้าวให้เรากินนะครับ ก่อนที่เขาจะถูกฆ่าออกไป ก่อนที่เขาจะถูกจำหน่ายออกไปไปเป็นอาหารให้มนุษย์อย่างเรากินเพื่อดำรงชีวิตนะครับ ก็ทำได้ก็ดีครับใครทำได้ก็ดีใครที่คิดที่อยากจะทำแล้วก็ ยังไม่มีงบประมาณยังไม่มีปัจจัยยัง ไม่มีโอกาสที่จะทำไม่เป็นไรครับของแบบนี้ค่อยๆเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆนะฮะ วันหนึ่งพอคุณมีโอกาสคุณมีปัจจัยแล้วคุณสะดวกคุณก็มาทำนะฮะเพราะว่าการทำบุญต้องมองตัวเองเป็นหลักนะครับถ้าตัวเองยังไม่มีแล้วยังเดือดร้อนก็อย่าเพิ่งทำฮะ การทำบุญหรือการทำอะไรมันต้องตั้งอยู่ในหลักกลางๆครับ คือ ผมพอจะทำได้ผมก็ทำที่ผมไม่เดือดร้อน หลายคนบอกยังไม่มีแต่อยากจะ ไถ่ชีวิตโคกระบือไถ่ชีวิตสัตว์ให้ เหมือนกับดวงชะตาดีขึ้นสะเดาะเคราะห์หรืออะไรก็ผมว่าจริงๆไม่ต้องปล่อยโคก็ได้ฮะคุณไปทำบุญกับอะไรก็ได้ทำบุญกับคนก็ได้คนไม่มีเงินกินข้าวคุณให้20 บาทเขามีข้าวกินมันก็ได้บุญเหมือนกัน นะฮะ ทำบุญกับโคทำบุญกับวัวกับควายอย่างเงี้ยเวลามันใช้ปัจจัยค่อนข้างสูงแต่มันก็ได้บุญ เหมือนกันนะฮะแต่ว่ามัน ก็เป็นอีกที่พึ่งทางจิตใจแล้วผมเชื่อว่านี่มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่จรรโลงจิตใจเป็นสิ่งที่มนุษย์ พึงจะทำให้กับ ธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมกับ เรากินเขาอะเนาะ ละเว้นได้ละเว้นก็ดีผมเองไม่ได้เลิกทานเนื้อวัวนะฮะผมเองก็ทานเนื้อวัวบางคนบอกว่าเฮ้ยไม่ทานเนื้อวัว ก็ได้บุญแล้วเว้ยกูไม่กินสัตว์ใหญ่แต่คุณกินไก่ไปเป็น10 ตัวเลย ใช่ไหมเหมือนกันน่ะแต่ถ้าสำหรับมุมผมนะผมคิดว่า หนึ่งสัตว์หนึ่งตัวก็หนึ่งชีวิต ใช่ครับแต่การทำบุญเขาบอกว่าวัวเป็นสัตว์ใหญ่ทำบุญกับวัวมันก็จะดีนะครับ ตามปัจจัยก็มีคนเดินทางมาเรื่อยๆนะฮะก็เป็นไปได้จะพยายามปล่อยเดือนละ1 ตัว ตั้งเป้าไว้จะปล่อยเดือนละ1 ตัว เนี่ยนะครับ เนี่ยฮะ ก็วัวที่ปล่อยเนี่ยเขาก็จะไปให้โครงการ ของในหลวงนะฮะโครงการของในหลวงพอเพียงก็ไปให้ชาวนาที่เขาแบบจำเป็นต้องใช้จริงๆแล้วก็ไม่มีทุนทรัพย์นะครับ นั่งอยู่แล้วเรามาดู ตามผมมาเลย เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยก็จะเป็นวัวเขาก็จะผูกไว้นะครับก็จะผูกผ้าสามสีไว้เพราะว่าเป็นการทำพิธีเพื่อที่จะปล่อยชีวิตเขาแล้วนะครับก็จะมีการทำพิธีแต่วัวแล้วก็จะมีโค้ด อยู่ที่หูเขาครับมีน้ำหนักตัวนี้633 กิโลนะครับก็น้ำหนักเกือบตันนะครับค่อนข้างที่จะเยอะ เนี่ยนะครับ นี่ก็จะเป็นเนี่ยด้านหลังผมที่อยู่ตรงนู้นเป็นโรงฆ่า นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยวัวทุกตัวตรงนี้เนี่ย ถ้าไม่มีคนมาไถ่ก็จะถูกส่งเข้าโรงฆ่านะครับก็ แน่นอนครับว่า ตามงบตามปัจจัยนะฮะแต่ก็ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันทุกคนนะครับวันนี้ก็ ถือเป็นวันครบรอบวันเกิดผมด้วยนะฮะก็เลยถือโอกาสมาทำบุญปล่อยวัวนะครับก็อนุโมทนาบุญให้กับทุกท่านนะครับขอส่งผลบุญให้ไม่ว่าจะมากจะน้อยใครที่เคยเป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรกันนะครับเป็นลูกค้าเป็นญาติสนิทมิตรสหายกันนะฮะก็ขอให้ผลบุญนี้ส่งไปถึงเหมือนกันนะครับ ถือเป็นบุญใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่ได้ปล่อยชีวิตโคกระบือนะครับตัวละ ถ้าเป็นควายเนี่ยนะฮะสังเกตถ้าเป็นควายนะครับ ผมเลือกปล่อยควายนะครับ หรือกระบือนั่นเองถ้าเป็นควายจะมีเขา ถ้าเป็นควายจะมีเขานะครับถ้าเป็นวัวก็จะเป็นแบบหนูก็จะเป็นแม่พันธุ์ให้นมได้นะครับ เนี่ย นะฮะ ก็จะปล่อยไปให้ชาวนาเดี๋ยวผมจะพาเดินดู ด้านรอบๆ ในนี้นะครับ นี่ เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งวัวทั้งควาย เนี่ยนะครับมีทั้งวัวทั้งควายเลยก็เลือกเอาราคาก็ไม่เท่ากันนะฮะ นี่นะครับ ถ้าเป็นวัวก็จะเป็นแม่พันธุ์ให้นมเนาะ เนี่ยนะครับ ก็จะมีคนเดินทางมาปล่อยเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยนะครับ ถ้าไม่ได้ทำไปพวกนี้ก็จะเข้าโรงฆ่าสัตว์นะครับแต่ว่า วันนี้ผมปล่อย1ตัวนะฮะ เลือกที่เป็นควายนะครับ ไซส์ประมาณขนาดประมาณ600-700นะครับ เวลาปล่อยเขามีทำพิธีไหมครับ เวลาปล่อยมีทำพิธีไหมฮะ
ก็แล้วแต่เราจะทำหรือไม่ทำ
อ๋อ
แต่เราจะรับศีลพรก็ได้เราก็นิมนต์พระมา
เนี่ยนะฮะอยู่กับคุณพี่ที่เขาอยู่ที่นี่ใช่ไหมประจำนะฮะเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ใครจะมาปล่อยก็มาติดต่อที่นี่นะฮะ อยู่ปทุมนี่เองเดินทางมาได้
โต ที่โรงฆ่าสัตว์เทศบาล
โรงฆ่าสัตว์เทศบาลนะครับแล้ววัวที่ทำบุญไปปล่อยเขาเอาไปไหน
ก็เข้าถวายโครงการในหลวงธนาคาร
ถวายโครงการธนาคารของในหลวงใช่ไหมครับอ๋อ
ตามพระราชดำริ
ก็เป็นบุญใหญ่นะครับตามงบประมาณนะครับผมขอบคุณมากครับเนี่ยฮะก็จะมีพระมีหลวงพี่มาทำพิธีทางด้านนู้นนะครับ นู่นหลวงพี่ก็จะมาทำพิธีนะครับ
เดี๋ยวเราก็ดูหน่อยก็ได้
ครับ
ดูเขาทำยังไง
เนี่ยฮะก็จะมีคนเดินทางมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยมาอยู่ใกล้ๆนั่งตรงนี้นะครับเนี่ย ที่ผมปล่อยเดี๋ยวผมจะพาไปดูผมปล่อยตัวนี้ นี่ฮะ ปล่อยตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่มันหลบ ผมปล่อยตัวนู้นครับนู่นเดินไปนู่นแล้ว มีผูกผ้าสามสีไว้ก็คือ มีคนไถ่แล้วนะครับ ก็เตรียมที่จะทำพิธีนะครับ ก็เป็นสิ่งดีนะครับเป็นสิ่งดีแล้วก็ใครที่คิดที่เห็นผมทำแล้วคิดว่าดีก็ เอาไปเป็นตัวอย่างได้เอาไปทำตามได้นะครับการไถ่ชีวิตการให้ชีวิตเป็นเรื่องดีอยู่แล้วนะครับก็ตามงบประมาณตามปัจจัยนะครับที่นี่ก็จะมีเนี่ยพี่ๆเขาก็รอทำพิธีรอที่จะปล่อยนะครับ วัวควายที่ปล่อยไปเนี่ยเขาก็ เข้าโครงการในหลวงนะครับธนาคารวัวธนาคารควายแก่ชาวนาผู้ยากไร้นะฮะเนี่ยฮะ อยู่กับน้องควายนะครับวันนี้ เนี่ยครับ เนี่ย นะครับก่อนที่เขาจะเข้าโรงฆ่าสัตว์นะครับ
วัวกับควายอย่างตัวนะ ควายจะเป็นตัวนี้นะพี่นะ
นี่ฮะ
เปิดงัวเลือกเลยครับ
นี่ฮะ เนี่ยเวลาคนมาเขาก็จะต้องก็เลือกที่จะปล่อยนะครับ เนี่ยนะครับ
จ้ะ
ก็เลือกเลย ก็เดินทางมาได้ด้วยตัวเองนะครับทุกวัน
งัวจะเลือกเลย
นะฮะ
ได้ครับ
เนี่ยนะก็จะมีพี่ ที่เขาเดินทางมาที่ จะมาปล่อยวัวปล่อยโคเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับ ของพี่เขาปล่อยตัวนี้ เนี่ยของพี่เขามาปล่อยตัวนี้ นะครับ ถ้าเป็นควายนี้ที่นี่ ตัวละ 29,000 ถ้าเป็นวัวเนี่ย ตัวละ 27,000นะครับก็จะวัวก็จะถูกหน่อยนะครับ นี่นะฮะคุณพี่เขาปล่อยตัวนี้ นี่คุณพี่เขาปล่อยตัวนี้ เดินทางมาได้ทุกวันนะครับเปิดทุกวันเปิดทุกวันใช่ไหมครับพี่เปิดทุกวันมีทุกวันเลยนะฮะ
ครับมีทุกวันครับ มีทุกวันนะ
อ๋อกี่โมงนะครับ2 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นนะครับเดินทางมาติดต่อเองได้เลย นะครับ เนี่ยฮะก็จะมีป้าย เขียนไว้นะฮะพิธีปล่อยชีวิตโคกระบือ คือทำอย่างเงี้ยเราได้เห็นแน่นอนนะครับว่าเราได้ปล่อยนะครับแล้วก็เงินที่เราจ่ายไปเนี่ย ก็ได้ปล่อยวัวปล่อยควายจริงๆนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ ผมตัดสินใจแล้วก็เดินทางมาปล่อยวัวนี้เพราะว่า อาจารย์ไพโรจน์นะครับอาจารย์ไพโรจน์แนะนำบอกว่า จริงๆการทำบุญมันมีด้วยกันหลายรูปแบบด้วยกันแต่ว่าการไถ่ชีวิตโคกระบือเนี่ยมันเป็นการให้ชีวิตสัตว์ใหญ่มันก็เป็นบุญที่ใหญ่นะครับเหมือนเป็นการสะเดาะเคราะห์ไปในตัว นะครับ นี่ฮะผมนี่ตัวนั้นที่ผมปล่อย ตัวนู้นที่ผมปล่อยนะครับ ก็ อิ่มบุญครับ อิ่มบุญฮะ ร้อนนะฮะแต่ก็อิ่มบุญครับเดินทางมาวันนี้ ปล่อยนก ปล่อยปลาแล้วก็ปล่อยวัวต่อ นะฮะ ขอบคุณทุกท่านอนุโมทนาบุญด้วยกัน นะครับ อนุโมทนาบุญด้วยกันขอให้เฮงเฮง รวยๆด้วยกันนะครับทุกคน นะครับ ใครที่อยากจะปล่อยวัวปล่อยควายก็มาติดต่อเองที่นี่นะฮะส่วนผมเองก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆผมก็พยายามจะปล่อยได้เดือนละ1ตัว ตั้งเป้าไว้นะครับเป็นงานบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาไม่ว่าจะเป็นโคเป็นวัวนะครับวันนี้ก็ อนุโมทนาบุญแก่ทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากที่ติดตามขอบพระคุณที่ดูกัน นะครับ บ๊ายบาย ไปก่อน FC นะฮะ FC ขอบคุณ FC ที่ติดตามนะฮะนี่ วันนี้เราอยู่กับ น้องวัว น้องควายเนี่ยนะฮะ ปล่อยไปหนึ่งตัวนะ นี่ ส่วนเขาจะไปอยู่ไหนก็ไม่เป็นไรขอให้ชีวิตเขาดีขึ้นขอให้เขาไม่โดนฆ่าก็พอ นะครับอนุโมทนาบุญแก่ทุกท่านครับสวัสดีครับ